สวัสดีครับ อยู่กับผม malengame วันนี้ก็อยู่ในเกม Gogo Ninja วันนี้จะมาแนะนำวิธีเลือกวิญญาณคาเงะให้ตรงกับสายที่เราเล่นนะครับ แล้วก็ทองแลกอะไรคุ้มนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมผู้เล่นใหม่นะ ผมขออนุญาตแจกโค้ดนะครับ โค้ดเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะครับ วิญญาณคาเงะนะครับ การเลือกใช้วิญญาณคาเงะให้เราเลือกตามสายที่เราเล่นนะครับ อ่ะ อย่างเช่นผมเล่นสาย combo นะครับ ผมเลือกเป็นผีเงามายานะครับ วิญญาณคาเงะนะครับ จะใช้ สองพันห้าร้อย ทองนะครับผมในการซื้อนะ อันนี้ผมซื้อไว้สองตัวนะครับ อ่ะ ตอนแรกผมเล่นเป็นสาย critical นะครับ ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นสาย combo นะครับ วิญญาณคาเงะนะครับจะเพิ่ม status พิเศษแล้วก็ status พื้นฐานให้นินจาของเรานะครับ อ่ะ นะครับ เห็นไหมครับ ปัจจุบัน combo สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ถ้าเราอัพวิญญาณคาเงะนะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น combo สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ และอีกอย่างให้เราหาของให้ตรงกับวิญญาณคาเงะของเราด้วย ยิ่งจะเพิ่มค่า status ตามที่เราเล่น อย่าง อย่างเช่นของผมเป็นสาย combo ครับ ผมก็หาของเป็น combo นะครับ ทองแลกอะไรคุ้มสุด อันดับแรกนะครับ แลก copper ครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อเอาไปอัพอัตรา drop ตรงสนามฝึก แนะนำให้ซื้อ หนึ่งแสน copper นะครับผม ใช้ สี่ร้อย ทอง ยิ่งเราอัพขั้นสนามฝึกให้สูง เราจะมีโอกาส drop ของระดับ S หรือว่าระดับสีรุ้งนะครับในการอัพขั้นสนามฝึกนั้นอาจใช้เวลานานนะครับ เดี๋ยวผมลองอัพให้ดูแล้วกันนะครับผม ตอนนี้สนามฝึกของผมอยู่ที่ เก้า นะครับ ถ้าผมอยากได้ของระดับ S ผมต้องอัพขั้นสนามฝึกให้เป็นอันดับ สิบ นะครับ ถึงจะได้ของระดับ S นะครับ เป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ก็มีโอกาส drop ถึงแค่ระดับ A นะครับ ในการอัพขั้นสนามฝึกนั้นนะครับอาจใช้เวลานานนะครับ ถ้าเรามีนาฬิกาทรายนะครับ เราสามารถลดเวลาในการอัพขั้นสนามฝึกลงได้ ห้า นาทีนะครับ นาฬิกาทรายหาได้จากไหน ร้านค้าครับ นี่เลยครับผม ใช้ ยี่สิบ ทองนะ ต่อหนึ่งอัน ถ้าใครทองเหลือก็แนะนำให้ซื้อเลยนะครับผม นาฬิกาทรายนะผมแนะนำเลยนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่แนะนำให้อัพสนามฝึกก่อน เพื่อจะได้รับของระดับสูงนะครับ จะฟาร์มง่ายแล้วก็เล่นสบายนะครับ นาฬิกาทราย ใช้เพื่อลดเวลาอัปเกรดสนามฝึกลงได้ ห้า นาที ซื้อวิญญาณคาเงะเพื่อเพิ่ม status พื้นฐานและ status พิเศษให้นินจา อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปเลยนะครับ ว่าวิญญาณคาเงะนะครับผม จะเพิ่ม status พื้นฐานแล้วก็ status พิเศษให้กับนินจาของเรานะครับ พลังวิญญาณใช้อัปเกรดชิกิงามิหรือว่าสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ อันนี้แนะนำเลยนะครับผม ซื้อใบ clover สี่แฉก ใบ clover สี่แฉกนะครับ ก็ใช้ ในการซื้อ อบอบนะครับ ที่แม่น้ำซันสึนะครับผมเพื่อใช้เก็บทรัพยากรต่างๆนะครับ แนะนำให้เข้ามาเก็บทุกวันนะครับสำหรับ เลือกซื้อวิญญาณคาเงะให้ตรงกับสายที่เล่น แล้วก็ทองแลกอะไรให้คุ้มนะครับ ผมก็มีประมาณนี้นะครับ สำหรับโค้ดผมจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับผมตรงปักหมุดคอมเมนต์เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผม ขอเล่นเกม Gogo Ninja อย่างสนุกครับผม เจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ